สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และก็ FC แฟนคลับของเจ้าแม่นางแพงนะคะ มีความฝันมาเล่าให้ฟังคืนวันที่ 17 มกราคม 67 งวดที่แล้วฝันได้ 89 งวดนี้นะคะ ฝันว่าไปบ้านเลขที่ 99099 แล้วก็ไปเห็นแม่ แม่ก็อายุ 57 ปีตอนที่เสีย แล้วก็เสียวันที่ 5 ก็คือ 05 แล้วก็ 57 ปีก็คือ 57 แล้วก็ท่านเกิดพ.ศ. 2561 ฝันแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้น่ะ พอธกสออกก็ออกไปแล้วธกสออกที่ 750 ซึ่งถ้าฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้วก็จะมา 750 แต่ก็ลองตามดูนะคะ บางทีเผื่อรัฐบาลไทยวันที่ 17 มกราคม 67 น่ะอาจจะมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝันว่าเหมือนมีคนนำของมาทำพิธีเหมือนเกี่ยวกับบวงสรวงอะไรแบบนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ 099 นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นบ้านหลังนี้ด้วยบ้านหลังนี้ก็ 9754 ค่ะ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็ FC แฟนคลับทั้งหลาย คุณลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะ ความฝันแบบนี้นะมันจะเป็นโชคใหญ่ ก็ทำให้ทุกคนรับโชครับความโชคดีสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วย และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ใครที่เรียกว่าเป็น FC เป็นกัลยาณมิตรคงจะรู้แหละ ว่าเจ้าแม่นางแพงให้หวยแม่นหรือไม่แม่นนะคะ เข้ามาแล้วหลายต่อหลายงวดแต่เราเริ่มที่งวดวันที่ 30 เดือนธันวา66 ก็คืองวดแรกก็คือ 89 งวดนี้ก็คือถ้าเกิดชอบที่สุดงวดนี้นะ ชอบที่สุดเลยก็คือ 57 50 61 99 และ 099 และก็350 หรือว่า 30 กับ 50 ชอบแค่นี้ค่ะทุกคน แล้วก็ทวดมาบอกนะคะก็คือ 439 ทวดมาบอกนะ ทวดสมมาบอก 439 แล้วก็ 99 66 อย่างนี้นะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นก็อย่าลืมนะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ที่สำคัญที่สุดถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่2และก็เป็นงวดที่เรียกว่า หลายคนรอคอยมากๆเลยวันที่ 17 เพราะว่าปกติมันออกวันที่ 16 เนาะแต่ว่ามันออกวันที่ 17 เพราะว่าวันที่ 16 เป็นวันครูวันครูก็มีลุ้นนะคะ16 มกราคม 67 ก็คือมีลุ้นเหมือนกันนะคะ แต่รอบนี้นะถ้าชอบให้ชอบจริงๆนะคือชอบ3 3อะไรก็ได้ถ้าคุณชอบ 3 ก็คือเอาไป 3 เลยนะคะ ส่วนความฝันของเจ้าแม่นางแพงก็จะแบบนี้แหละค่ะ ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามเอาไว้ด้วย และที่สำคัญนะคะ คนที่ได้รับโชครับความโชคดีในวันนี้ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม
มันจะถูกหวยทำไมพี่ไม่มีอาการอะไร
ไว้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้า แอปสีแดงแล้วก็
ถูก89นั้นก็ไม่มีอาการ
หลายๆช่องทางนะคะ เพราะว่าการให้โชคครั้งนี้นะเป็นการให้โชคที่แบบว่าฉับพลันและทันใจมากนะคะงวดที่แล้วได้ 89 ตัวเดียว ตัวเน้นตัวเจาะเลยก็คือ 89 นะคะ เสียงกระซิบจากพ่อทวดใหญ่ดำโสมนาคราชเฝ้าทรัพย์นะคะ และที่สำคัญที่สุดบ้านหลังนี้ก็เป็นความสวยงามที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใครที่อยากมาขอพรอยากขอใครที่การงานไม่ดีการงานติดขัดโชคลาภไม่มีหรือขายที่ขายทางไม่ได้มาขอกับทวดปู่ใหญ่ดำสมดูนะคะ ขอให้ทุกคนรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคนค่ะ